ไม่มีตะกร้อปากนะ
เดี๋ยวเราจะมีบทที่ไม่มีตะกร้อปากนะ
ไม่มีตะกร้อปากนะ
พี่ชาย ลองนั่งลองดูครับนั่งข้างๆพี่หญิงครับ ข้างหลังก็ได้นะเขาอยู่ข้างหลังพี่หญิงก็ได้
เข่าผมไม่ค่อยจะดีนะ
โอเคไม่เป็นไรครับ
นั่งไม่ค่อยลง
อยู่เฉยๆไม่ต้องมองหน้าอย่ามองหน้าหมา โอเค พอคุณไม่มองหน้าหมาปุ๊บหมาก็ดิกหางตอบรับทันที เพราะว่าภาษากายที่คุณยืนอยู่มันคือการคุกคามหมาอยู่แต่เนื่องจากว่าคุณโอเคมีปัญหาเรื่องเข่าเราก็ยอมรับตรงนั้นได้
นี่ถ้าผมนั่งนะผมจะลุกไม่ขึ้นเลยล่ะ
ก็ลองนั่งดูดิ
ลุกไม่ขึ้นจริงๆ
ก็ลองกิ้งออก
เพราะว่าท่าลุกของผมนี่จะเป็นท่าที่แย่มาก
นั่งไปเลยจะนั่งคือนั่งคุณอย่าพรวดพลาด
ต้องยอมรับว่าท่านั่งนี่
อ่ะ
จะเป็นท่าที่ เคลื่อนย้ายตัวเองไม่ได้เลยนะตอนนี้ตายเป็นตายเลย
นี่ไงก็นั่งใกล้ได้
ลองดูนั่งเฉย
ไม่เปิดให้ลูกค้า
มันก็น่ารักอ่ะนะ